ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเรื่องอะไร สัปดาห์นี้ด้านดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสก็น่าจะเป็นเรื่องของเงินครับนะ การเงินโดดเด่นมากนะครับ ก็เรียกว่าทั้งที่มาจากความขยันขันแข็งความมานะ ความอุตสาหะของคุณในการ ทำงานนะครับ ก็สร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้ที่ดีมากๆนะและก็มาจากเรื่องของโชคนะครับนะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะมีโชคด้านการเงินนะครับ เรียกว่าเงินทองไม่ขาดมือนะ แถมยังมีลาภลอยอะไรต่างๆอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง นะ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก สถานะค่อนข้างมั่นคงนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน และเรื่องการงานก็โดดเด่นนะครับ มีศักยภาพที่ดีมากๆ มีความเข้มแข็ง มีความมั่นใจ มีภาวะผู้นำสูงนะ บริหารจัดการเรื่องต่างๆได้ดีมากๆนะครับ ต่อให้เป็นเรื่องยาก แค่ไหนก็ตามนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสดีๆเรื่องของงานเข้ามา เพียงแต่ว่ามันเป็นงานยาก แต่คุณมีศักยภาพเพียงพอ น่าจะจัดการ งานยากๆเหล่านั้น จนประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัล นะ หรือมีความประทับใจแน่ๆนะครับอาจจะได้ถือถ้วยถือรางวัลอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคนแดนไกลต่างๆอาจจะมีเข้ามาและทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ก็มาพร้อมกับความเครียดความอึดอัดนะก็ ระวังหน่อยแล้วกันเป็นช่วงที่อาจจะเจอกับปัญหาถ้าเป็นด้านดวงร้ายก็มีเสียงซุบซิบนินทามีข่าวลือนะครับก็อย่าไปเชื่ออย่าไปหูเบาจนเกินไปอย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นมากเกินไปอันนี้จะทำให้คุณจิตตกนะอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะระวังจะเป็นไบโพล่าได้นะก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะครับนะอดทนสักนิดหนึ่ง มันมักจะเจอเรื่องของความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอยู่ๆก็สถานการณ์พลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อดทนหน่อยนะอาจจะมีเกณฑ์ต้องเดินทางบ่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีความกังวลมีความลังเล ขาดความมั่นใจทั้งๆที่มันย้อนแย้งกับจิตใต้สำนึกจริงๆนะจริงๆแล้วสัปดาห์นี้ความเข้มแข็งนะมีอยู่แต่บางครั้งบางโอกาสก็ กังวลเกินไปลังเลเกินไปนะก็อาจจะมาจากพวกคำล่ำลือถ้าคุณไปให้ราคากับคำพูดที่ไม่หวังดีทั้งหลายมันจะทำให้คุณ รู้สึก ใจคอไม่ดีแล้วก็ขาดความมั่นใจตัวเองไปได้เหมือนกัน อย่าไปหวังพึ่งใครนะครับพึ่งตัวเองให้มากที่สุดไปก่อนนะคุณมีศักยภาพที่จะเอาชนะทุกอย่างได้แน่ๆนะในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ถือว่า คนโสด อาจจะยุ่งอยู่อยู่กับงานซะมากกว่านะครับคนที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณเครียดด้วยซ้ำไป แต่ก็จริงๆแล้วก็ด้านความรักมันคงมีเข้ามาแหละขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันว่าแบ่งเวลาได้หรือเปล่านะครับส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะบ้างานกันทั้งคู่นะครับแล้วก็คู่ของคุณอาจจะต้องการการดูแลเอาใจใส่ บ้างนะครับนะต้องการความเข้าใจจากคุณ แบ่งเวลาไปดูแลกันบ้างนะครับและที่สำคัญคืออย่าใช้อารมณ์นะมีอะไรหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะครับนะจะได้แฮปปี้มีความสุขกันนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์เป็นหลักนะ นอกนั้นจริงๆแล้วถือว่าแข็งแรงดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไร